สวัสดีจ้า มาพ้อกับน้องคือเก่าอีกนะจ๊ะเนาะ เสียงใหญ่ๆแหบๆนี่จ้ะ <laughs> มื้อนี้น้องสิมาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาป่าเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ก็สิมีปลาดุกนี่แหละจ้ะ น้องก็ปกติพี่นิกรเป็นคนเฮ็ดเด้อจ้ะ มื้อนี้น้องเลยว่าสิลองเฮ็ด ลองเอาปลาดุกเฮ็ดนะจ้ะ บ่ค่อยเคยเอาปลาดุกเฮ็ดจักเทื่อ เฮาก็สิมาต้มเครื่องนะจ้ะ พริกชี้ฟ้าใหญ่เนาะ พริกหยวกใหญ่แห้งจ้ะ แล้วก็มีน้ำปลาร้านี่สิเอาต้มเนาะจ้ะ ปลาร้าปลากระดีเนาะจ้ะเนาะ น้องก็สิผสมพริกขี้หนูสดแหน่ แล้วก็พริกแห้งจินดาแห้งแหน่ แล้วก็กระเทียม เอากระเทียมหอมแดงนะจ๊ะ อันนี้น้องใส่ไปแล้วก็มีใบมะกรูด ข่า กระชายเนาะจ้ะ ตะไคร้นี่จ้ะ ก็สิต้มก่อนนะจ๊ะเนาะ ลูกชิ้นบ่ได้ไปหาจ้ะ ลูกชิ้นเดี๋ยวให้พี่กรไปหาลูกชิ้นมาใส่กับขาไก่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่จ้ะ ก็สิต้มพวกนี้รอก่อนนะจ๊ะเนาะ น้องก็ฝึกเฮ็ดอยู่นี่จ้ะ ว่าก็บ่เคยเฮ็ดเองจักเทื่อจ้ะ เดี๋ยวให้พี่นิกรเพิ่นไปหาวัตถุดิบมาเพิ่มอีกก็คือขาไก่กับลูกชิ้นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้น้องก็สิต้มถ่าไปก่อน แล้วก็เครื่องแกงก็สิบ่โขลกให้เบิ่งดอกจ้ะ น้องสิปั่นเอาเด้อจ้ามื้อนี้ ว่าซั่นก็เดี๋ยวน้องสิต้มก่อนเด้อจ้าเด้อ น้องก็สิใส่พริกไปเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้น้องก็สิใส่ไปเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ส่วนอันปลาดุกกับปลาร้านี่ของคาวเนาะจ้ะเนาะ น้องก็สิให้น้ำเดือดก่อน น้องจั่งสิใส่จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวก็สิไปต้มจ้ะ จ้ะ นี่น้องก็สิมาต้มนะจ้ะ ต้มเครื่องก่อนนะจ้ะเนาะ ให้น้ำเดือดก่อนจั่งสิใส่ปลาดุกกับปลาร้าเนาะจ้ะ มันสิคาว น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ้ะ เพราะว่าส่วนใหญ่มีแต่พี่นิกรลาวเฮ็ดให้กินจ้ะ <laughs> เฮ็ดก็ยอมรับเฮ็ดบ่เป็นอีหลีจ้ะ มันก็บ่ได้ยากเนาะ แต่ก็บ่เคยได้ลองเฮ็ด ก็เพิ่งเฮ็ดเองนี่จ้ะ แต่เครื่องก็สิบ่โขลกให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ สิปวดแขนเด้อ น้องก็สิปั่นเอาเด้อจ้ะเด้อ อย่าว่ากันจ้ะ หม้อน้องก็เดือดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวน้องก็สิมาใส่ปลาดุกกับปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ ถ้าปลาดุกมันสุกก่อน มันเปื่อยก่อน พริกก็จะเอาขึ้นก่อนนะจ๊ะเนาะ ใส่ปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ ใส่ปลาดุกกับปลาร้าจ้ะแล้วก็ค่อยต้มต่อไปนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดเองถ่ายเองจ้ะภาพอาจจะออกมาบ่งามเลยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> จ้าน้ำยาน้องก็ได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวน้องก็สิเอามาลงแกะเนื้อปลาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเดือดครับ หอมน้ำปลาแดกจ้ะปลาแดกหอมครับ จ้ะเดี๋ยวก็สิยกลงมาเทเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเดี๋ยวน้องก็จะมาเลือกเอาเครื่องไปตำเนาะไปปั่นเนาะจ้ะบ่ได้ตำให้เบิ่งเด้อจ้ะนี่จะกรองเอาน้ำมันออกแล้วก็สิเลือกเอาเครื่องที่มันปั่นร่วมกับเนื้อปลาได้ก็จะไปปั่นนะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เทหมองสิ่งอันนี้นะเจ้าหม้อมันร้อนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> จ้าในกาผักเนาะจ้ะได้มาซ้ำนี่ล่ะพี่กรเพิ่นออกไปแสดงว่าขาไก่บ่มีเพิ่นก็ได้แต่ลูกชิ้นปลามันนะจ้ะเนาะ ไปซ้ายขาไก่มันก็สิหมดนั่นเนาะจ้ะ ได้ข้าวปุ้นมา2แพ็คจ้ะนี่ มากินนำกันเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวเอาเครื่อง แกงใส่นะคะเพราะว่าน้องปั้นเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่เนาะใส่ลงไปโลดบ่ได้ตำให้เบิ่งจ้านี่ ลองเอาปลาดุกเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะนี่ จ้าน้ำยาป่าปลาดุกน้องนี่ก็แล้วแล้วเด้อจ้านี่ ใส่ต้นหอมนะจ้ะแต่บ่มีไอ้ผักชีลาวเนาะนี่ก็แซ่บคือกันล่ะเนาะจ้ะเนาะนี่ เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆนะจ้ะหันเบิ่งแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็ขนมจีนน้ำยาปลาดุกเนาะจ้ะเนาะ อยากกินหยังก็เฮ็ดอันนั้นน่ะเนาะจ้ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า